เด็กหญิงวิชิตา อยู่ก็ลุกมาลูกดีใจหน่อยทำท่าดีใจหน่อยลูกหน้านิ่งมากตรงปกไหมคะลูก ไม่ตรงปกรับไปเลยค่ะ นามสกุลพึ่งดอกไม้ อ่าแต่งตัวให้เรียบร้อยลูกเดี๋ยวรูปมันเป็นหลักฐานทำการมอบนะคะ
ดีใจครับ
เป็นของขวัญพิเศษจาก MadamPam ถ้าไม่ได้อย่าโกรธแม่นะลูกนิชนันมาแล้วตอนแรกจะให้ร้อยเดียวแต่บังเอิญว่าวันนี้สีแดงอาจจะไม่ค่อยเฮงเท่าไหร่เพราะเยอะแล้ว อยากได้ไหมคะ ชอบสีเขียวหรือสีม่วงคะ สีม่วงนะคะโอเคค่ะ ตังนี้หนูจะไปทำอะไรคะ
ซื้อขนมค่ะ
แดกอย่างเดียวเลย <laughs> ต่อไปเป็นม.ปลายขอสองคนได้ป่ะแล้วมาเป่าชิงฉุบกันอ่า สุพิตราและผู้ท้าชิงชวัลพัฒน์ หนูต้องอธิษฐานจิตกันแล้วล่ะคะลูกสองคนมีอะไรกับชุดสีเขียวตัวนี้หรือเปล่าคะ
มีค่ะ
เอาไม่ได้ใส่สีเขียวนี้เพราะว่าเข้ากับเหล็กดัดฟันเหรอคะ
เหล็กสีฟ้า
MadamPam ตาบอดสีเป่าชิงฉุบหนึ่งสองสาม โอ้ยอันนี้คือเป็นเวรกรรมที่บอกว่า MadamPam ตาบอดสีนะคะ ทำหน้าดีใจให้แม่ดูหน่อย เหมือนมันไม่อยากได้เลยอ่ะอาจารย์บอกว่ารีบให้แล้วมึงรีบออกไปได้แล้วค่ะนี่ค่ะ ยิ้มยิ้มลูกยิ้มเออยิ้มทำหน้าดีใจลูกทำหน้าดีใจเออส่วนอีกคนหนึ่งเขาบอกเขาชอบสีเขียวสำหรับใบนี้ฟันสีมิ้นก็เอาใบสีเขียวไปค่ะ happy ไหมคะ อ่าขวัญใจ MadamPam ธีมดิสนีย์แต่แบกถังสังฆทานมาเนี่ยหนูแต่งเป็นอะไรมาลูก
ฉุนเฉียวค่ะ
อ๋อนี่ฉุนเฉียวอันนี้น่าจะรสเฉียวนะคะโอ้โห หนูอมอะไรมา อุตส่าห์อมมาแล้วอ่ะให้เข้ารอบ อันนี้สาวแท้หรือสาวเทียมคะลูกทีมนี้ สาวเทียมค่ะ ปีกหักนะคะหน้าสไลด์กับพื้นติดโคลนนิดนึง <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้หนูตั้งใจทาสีหรือลักแป้งแม่มาทาลูก ตั้งใจทา อันนี้สวยกว่า MadamPam ก็ไม่ต้องเอาพอดีร้อนพัดลมพังเจ๊ขามาซ่อมพัดลมให้หนูหน่อยค่ะ <laughs>
เจมี่ก็มีความฝันอยากจะเป็นดิสนีย์นะจ๊ะ
อ่า น้องอีกคนหนึ่งมาเป็นอนิเมะเอาไม่มาแล้วคือ เจ๊คะค่าซ่อมพัดลมแพงไหมคะ
ไม่แพงจ้ะเจมิ้งคิดห้าสิบบาทเพจ้ะ
อ่าขอถังสังฆทานหลวงพ่อมาเนี่ยได้ขอหรือลักมาคะ
รักมาค่ะ
<laughs> ลักมาค่ะลองพื้นผิดเบอร์นะคะโครงการห้าสิบบาทรักษาทุกเครื่องถูกใจเจ๊มากเจ๊ขอมอบมงให้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะมงอันนี้ อ่า วางมันลมแล้ววางมันลมแล้ววางมันลมแล้วเงิน หนึ่งพัน บาทกับมงกุฎอันนี้คุณจะเลือกอะไร
เลือกเงินหนึ่งพันบาทจ้ะ
เราพ่อผู้สละสิทธิ์ขอเป็นเงินแล้วนะคะในการซ่อมพัดลมให้ไหมคะ เอาไปค่ะ กูเริ่มหมั่นไส้แล้วไปไปนั่งไป ขอบคุณค่ะระหว่างมงกุฎกับตังเลือกอะไรคะ
ตัง
กุฎครับ
มงกุฎเออมันลงตัวขอเสียงตบมือให้หน่อยได้ไหมคะสำหรับขวัญใจ MadamPam หนึ่งพันบาทนี้หนูจะซื้อมงหรือหนูจะเอาตังคะ
เอาตังค่ะ
อ้าวไหนบอกอยากได้มงกุฎ
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจได้ด้วย กูก็อุตส่าห์ดีใจคิดว่าอยากได้มงกุฎอันนี้ก็คือเงินสนับสนุนจากทางโรงเรียนอ่ะงั้นหนูเอาตังไปค่ะ ปลดล็อกมงเลยนะลูกเสียใจไหมคะ
ไม่เสียใจค่ะ
ไม่เสียใจค่ะ แล้วหนูดีใจไหมลูก
ไม่ดีใจค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าสีล้างออกไม่มีน้ำยาล้าง
อ่ะขอเสียงตบมือของทั้งสองคนด้วยค่ะ